จุจุจุความลับของเลข สาม จุดธูปก็ต้อง สาม ดอก กราบก็ต้อง สาม ครั้ง ไฟจราจรก็มี สาม สี ขนาดรถก็มี สาม ล้อ เลข สาม เลขแห่งความมหัศจรรย์เพราะเลข สาม คือเลขแห่งความโชคดี เลขแห่งความสมบูรณ์ เลขแห่งความคิดสร้างสรรค์พอเลข สาม ดีขนาดนี้เราเลยจัดให้แบบแพ็ค สาม กับน้ำยาบ้วนปากดอกบัวคู่ สูตรมังคุดเกลือ น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติอย่างมังคุด ที่ยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของคราบหินปูนและกลิ่นปาก กับโปรโมชั่นที่คุณต้องร้องว่ามหัศจรรย์ กับน้ำยาบ้วนปากสูตรมังคุดเกลือขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แบบ สาม ขวด ราคาปกติ สองร้อยห้าสิบห้า บาท แต่เหลือเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ประหยัดไปถึง เจ็ดสิบเก้า บาทเลยทีเดียว ใครอยากได้โปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้ ต้องเข้าไปซื้อในไลฟ์ DokBuaKu เฉพาะวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ